สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ทักทายก่อนไปทำงาน
พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานจ้ะ แล้วเราก็สิไปคือกัน เบิ่งบรรยากาศรอบๆจ้ะ นี่แหละ Sunee อยู่ชนบทเด้อจ้ะ บ้านอยู่หลังเขา จ้ะแต่ว่าตอนนี้เห็ดบ่ทันได้ออกดอก ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยมื้อนี้ เสียงอีกาฮ้อง บ้านหลังน้อยๆ แต่ว่าอยู่นี่ว่ามีไอ้นี่บ่นี่ บ่มีกระเทียมป่า ว่ามันอาจสิมีอยู่แต่ Sunee หาบ่พ้อ ชมบรรยากาศนอกบ้านไปก่อนจ้ะ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องจ้า ชนบทจ้ะ <laughs> บ้านอยู่หลังสุดท้ายหมู่เลยจ้ะแต่ว่ามันก็มีหิตะอยู่บ้านพักร้อนของ แต่ว่าเขาบ่ค่อยมาดอก บ่ได้อยู่ในเมืองจ้ะอยู่บ้านนอก บ้านนอกอีหลีเลยล่ะนี่ แดดดีนะจ้ะแต่ว่าบ่ฮ้อน นี่น้ำยามน้ำลงเขาก็ไปเก็บ กระปู เก็บหอยจ้ะหาปูหาปลาบ้านอยู่ติดแม่น้ำนี่จ้ะทะเล เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า บรรยากาศยามหน้าร้อนหน้าร้อน บรรยากาศสวยๆ โอ้อากาศดีมากเลย10 กว่าองศาจ้ะมื้อนี้
สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ Sunee จะพาไปทำงาน <laughs> หลังจากที่หยุดมาตั้งหลายมื้อ ได้พาไปชมบรรยากาศข้างนอกกันนะจ๊ะ เฮ็ดงานกับเด็กหน่อยเลยถักเปีย มื้อนี้แดดดีดีจ้ะเลยพาไปชมบรรยากาศ เสื้อแขนยาวก่อน แดดดีแต่ว่าก็หนาวอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ตอนจักโมงนี่ ตอนนี้อีก 10 นาที 7 โมงจ้ะ แต่เราไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันเลยจ้า
ตอนเช้าๆจ้ะ ฝุ่นน่ะแดด เสียงอีกาฮ้อง บ้านอยู่ติดธรรมชาติจ้ะ ก็เป็นแม่น้ำ ชมวิวไปก่อนเด้อจ้า ทักทายตอนเช้าจ้า ทักทายก่อนไป พี่น้องจ้า เบิ่งต้นบอนส้ม งามคักเบิ่งเนี่ย ใหญ่เร็วเร็ว แดดออกสองมื้อเบิ่งมันแตก เอาไปเฮ็ดแยมจ้ะ พี่ใหญ่เอาไปเฮ็ดแยม ต้น Sunee ก็เอาไปตำ ตำเป็นเมี่ยง ตำกินเป็นเมี่ยง ใบใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้อง มันออกดอก นี่เด็ดดอกมันออกเมื่อวานนี่ มันเป็นบอนส้ม เอาไปใส่แกงเห็ดก็ได้จ้ะ ผักชีล้อมหลายหลาย แต่บ่เคยเก็บกิน เดี๋ยวสิลองไปเก็บ เบิ่งบรรยากาศเด้อ มื้อนี้พาชมวิวรอบบ้านจ้า ก่อนไปทำงาน โอ้ย พี่น้องจ้า เบิ่งแดดจ้า ช่วงหน้าร้อนไปกับเพื่อนรู้ใจ <laughs> มอเตอร์ไซค์นี่แหละจ้ะ นี่ โอ้ เบิ่งแดด อากาศดีมาก อากาศดีมากเลย ชมวิวไปก่อนจ้ะ บ้าน Sunee ก็อยู่ติดเขา ติดเขาติดแม่น้ำจ้ะ เบิ่งแดด โอ้ นี่แดด 7 โมงเช้าเด้จ้ะ นั่นขนาดนี้ พาชมวิวรอบบ้าน สาวไทยในต่างแดนจ้ะนี่คือนอร์เวย์ประเทศนอร์เวย์ ช่วงหน้าร้อน ดอกไม้วันนี้ขึ้นเลยจ้ะช่วงนี้อยู่ทางเหนือ เสียงเรือจ้ะ ฟังเสียงนกเสียงกาไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า ฟินมากเลยบรรยากาศวันนี้